สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีหลังคริสต์มาสนะคะ อย่างที่บอก Pa ya ลงคลิปนั้นไปบอกว่าสามีให้ช่วยออกค่าใช้จ่ายภายในบ้าน เราจะช่วยไหมนะคะ อันนี้พี่น้องต้องขอโทษขออภัยเด้อ คืออันลงคลิปแบบมีแบบดราม่าเนาะ ลงคลิปแบบเชิญเรียกรถบัสนะจ๊ะ <laughs> ก็สมประสงค์พี่น้อง พอได้เชิญรถบัสแล้วก็สมประสงค์จ้า Pa ya จะบอกว่าอย่างนี้เด้อจ้า กรณีที่ Pa ya ถามไปน่ะ มีคนบอกมาว่าจะลงมาถามเพื่ออะไรเนาะ ก็อยากรู้ความคิดเห็นจ้า <laughs> เชิญแขกจ้า เชิญแขก อยากรู้ความคิดเห็นของคนแค่นั้นเองนะคะ แล้วเราความคิดเห็นเราเป็นยังไงอะไรอย่างนี้เนาะ Pa ya ก็ลงไปแล้วเนาะ จากอาทิตย์หนึ่งนี่ล่ะ ก็ผลตอบรับมาดีๆ จ้า Pa ya จะเลือก Pa ya จะบอกว่า Pa ya อ่านทุกคอมเมนต์เด้อจ้า แล้วก็เกือบ 80-90% เนี่ย หญิงไทยเราใจดีมากนะคะ ช่วยเหลือสามีทุกคนมาช่วยกันภายในบ้าน อันนี้ Pa ya ก็เห็นนำเด้อ ส่วนบ้านของ Pa ya ก่อนเว้าเรื่องบ้านคนอื่นเนี่ย มาเว้าเรื่องบ้านเจ้าของก่อน บ้านของ Pa ya เนี่ย ลุงเป็นคนออกค่าใช้จ่ายภายในบ้านเด้อจ้า ทุกอย่าง คือลุงเขายินดีที่จะออกแล้วเขาสามารถออกได้ แล้วก็ส่วนของ Pa ya จ่ายค่ากับข้าวเด้อพี่น้อง จ่ายค่ากับข้าวภายในบ้านเด้อจ้า ลุงก็จ่ายบ้าง แต่ว่าตั้งแต่ Pa ya ใช้รถขับรถเนี่ย Pa ya ก็บ่ได้คอยคุณลุงจ้า กะเข้าร้านค้าเอง ซื้อกับข้าวเองเด้อจ้า จ่ายทุกอย่าง ค่ากับข้าวอีหยังเสียจ้า ไปร้านเอเชีย Pa ya ก็จ่ายเองจ้า ไม่เคยขอคุณลุงนะจ๊ะ แล้วก็คุณลุงเขาก็โอเคในส่วนนี้ เขาไม่ได้มาถามว่าจ่ายค่าน้ำค่าไฟช่วยหน่อย บ่มีจ้า คุณลุงบ่มี แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง คุณลุงเนี่ย เวลาไปเที่ยวต่างประเทศหรือว่ากลับไทยเนี่ย คุณลุงเขาจะซื้อตั๋วให้ Pa ya จ้า คุณลุงจะซัพพอร์ต Pa ya ตรงจุดนี้ แค่นี้ก็โอเคแล้วจ้ะเนาะพี่น้อง เพราะว่าทุกคนทำงาน แล้วก็มีค่าใช้จ่ายนะจ๊ะ เวลาสามีเราไปเที่ยวเขาซัพพอร์ตให้เราด้วยเนี่ย Pa ya ก็ถือว่าโอเคแล้ว ถือว่าเป็นโบนัสให้เมียเนาะ ส่วนงานบ้าน คุณลุงกับ Pa ya Pa ya เฮ็ดงานในบ้านจ้ะพี่น้อง จะบอกว่างานในบ้านทุกอย่าง Pa ya เด้อ ลุงน้อย เพราะว่าเวลา Pa ya เอิ้นว่าช่วยหน่อยค่ะ คุณลุงช่วย Pa ya ลงไปเอาผ้ามาหน่อย ตากผ้าให้หน่อย ดูดฝุ่นให้หน่อย อันเนี้ยคุณลุงจะทำ แต่ถ้าไม่บอกคุณลุงก็ไม่ทำเด้อจ้า แต่งานนอกบ้านมีแต่คุณลุงทำจ้า ขนฟืน ตักหิมะ Pa ya อยู่มา 7 ปีไม่เคยได้ตักหิมะสักครั้งหนึ่งเลยจ้า ไผว่าโอ้ยเห็น Pa ya ตักหิมะน่ะ Pa ya ไปสร้างภาพเด้อพี่น้อง <laughs> เฮ็ดคลิปซื่อๆ จ้า แต่ว่าลุงเป็นคนทำทุกอย่างในนอกบ้านเลยจ้า เรื่องรถเรื่องหยังลุงเฮ็ดให้เบิดจ้า เนาะ ก็ถือว่าโอเคสำหรับ Pa ya นั่นแหละจ้า เอามาเว้าเรื่องของผู้อื่น ที่ Pa ya ถามไปก็คือ Pa ya อยากรู้ความคิดเห็นเฉยๆ แต่ว่ามีคนมาแสดงความคิดเห็นแล้วก็ตอบคอมเมนต์เยอะมาก ก็ขอบคุณหลายๆ จ้า ขอบคุณหลายๆ จ้าพี่น้อง ที่เนี่ย อย่างที่บอก 80-90% คนไทยผู้หญิงเราใจดีเด้อจ้า แบ่งเบาภาระสามีซะส่วนใหญ่ เห็นด้วยกับการช่วยกันออกเด้อจ้า บางคนน่ะหนักเด้พี่น้อง 50-50 พุ้นเด้ ต้องมาคิดว่าเท่านั้นเท่านี้ต้องมาหารกัน ที่นี่ประเด็นของคลิปนี้คือ Pa ya เห็นฮู้จักกับน้องคนหนึ่งเนาะ เพิ่นกะช่วยเหลือสามีดีมากเด้อจ้า สามีออกแค่ค่าเช่าบ้านเด้ ออกแต่ค่าเช่าบ้าน จะบอกว่าในเขตบ้านนอกอย่าง Pa ya เนี่ย บ้านหลังหนึ่ง 10,000 10,000 โครนเด้อจ้า ถือว่าก็หนักไหม หนัก แพงอยู่เด้อจ้า แพงอยู่ แล้วก็ค่าใช้จ่ายปลีกย่อยทุกอย่าง ภรรยาเป็นคนทำงานบ้าน ภรรยาเป็นคนทำลูกอยู่กับภรรยา เพราะว่าสามีไปทำงานนอกเมือง กลับบ้านศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ย แล้วภรรยายังต้องทำกับข้าวห่อข้าวให้สามีไปกินที่ทำงานนำเด้พี่น้อง นี่แหละ น้อง Pa ya ก็เลยคิดว่า เออ แล้วมันคุ้มกับการที่ว่า อย่าถามว่าความรักเลยมันหมดกันไปตั้งนานแล้ว มันคุ้มกับการที่เขาทำไหม เขาทำอยู่ทุกวันเนี้ย มันคุ้มกันไหมกับการเสียสุขภาพจิต เพราะว่าสามีดื่มเด้อจ้า ดื่มแต่ว่าเงินที่ตัวเองดื่มอะไม่พูดถึง แต่มาถามให้เมียช่วย ทั้งๆ ที่เมียรับผิดชอบทุกอย่าง อันนี้ Pa ya ไม่ได้พูดหมดเนาะ ต้องขอโทษขออภัย บางคนเอาอย่างนี้ Pa ya อ่านเฉพาะเป็นความคิดเห็นที่แบบโดนกดไลค์เยอะๆ เนาะ มันมีความคิดเห็นหนึ่งนะคะ เขาบอกว่าแล้วทำไมไม่คิดจะช่วยกันล่ะครับ คุณเข้าใจคำว่าครอบครัวหรือเปล่า หรือจะให้เข้าใจเฉพาะหัวอกคุณคนเดียว คืออย่างที่บอกเราไม่ได้รู้อีกส่วนตื้นลึกหนาบาง ถ้าหากว่าผู้ชายไม่ช่วยอะไรเลย นั่งดื่มอย่างเดียว อย่างเงี้ย คุณคิดว่าจะยังไง ใช่ไหมคะ บางคนก็บอกเห็นแก่ตัวนะคะ การรักตัวเองก็คือการเห็นแก่ตัวนั่นแหละ ใช่ไหมคะทุกคน ถ้าหากว่าเขาเยอะแล้ว เขาไม่ไหวแล้ว เขาก็ต้องเห็นแก่ตัวเกิดขึ้น เพราะว่าทุกอย่างทั้งลูกทั้งเต้าเขา เขารับผิดชอบ ใช่ไหม ผู้ชายเขาก็ไปทำงานนอกบ้าน กลับมาวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็อย่างเดียว ใช่ไหมคะ ฉะนั้นเราก็ยังตอบไม่ได้เนาะ อันนี้สิเอิ้น เขาเอิ้นว่าหยัง <laughs> เฮ็ดคอนเทนต์ เฮ็ดคอนเทนต์ เอาทัวร์มาลงเจ้าของว่าติ Pa ya นี่ อันนี้นะคะ รองลงมาคือเราก็ช่วยค่าใช้จ่ายนะคะ เพราะเรานึกถึงตอนที่เขาพาเรามา แม่นจ้า อันนี้มันเป็นอะไรที่เป็นหัวอกอย่างป้า หัวอกอย่างป้าไม่สามารถที่จะทำอะไรได้มาก เพราะนึกถึงคำนี้แหละค่ะ Pa ya ถึงว่า เออ คนไหนที่เขาเลิกกับสามีนะ Pa ya คิดว่าเขาเก่งจังเลยเว้ย คือ Pa ya ยอมรับเลยว่าเราทำไม่ได้ เพราะว่าเรานี่แหละ Pa ya เนี่ย ความคิดนี้เลยนะคะ นึกถึงตอนที่เขาพาเรามาที่นี่ แต่เหนือสิ่งอื่นใดเราเป็นคนตัดสินใจพาตามเขามาเองเด้จ้าเนาะ เพราะทุกอย่างเขารับผิดชอบหมดไง นี่แหละคือในส่วนของ Pa ya เด้เนี่ย นั่นแหละจ้า แต่ถ้าเฮาเมื่อยหนัก เฮากะเอิ้นเพิ่นมาเฮ็ด <laughs> นี่แหละจ้า เนาะ นี่แหละจ้า อ่ะ เอาอีกสักคอมเมนต์หนึ่งสิ Pa ya จะเลือกเฉพาะคอมเมนต์เยอะๆ นะคะ ถ้าคุณรักเขาก็ช่วยกันไปค่ะ ผัวเมียกัน เราเสนอช่วยผัวตัวเองเลย สงสารเขาเหมือนกัน ภาระเยอะก็ต้องช่วยกัน ใช่ค่ะ แต่ถ้าเขารักเรา เขาจะเห็นอกเห็นใจเราใช่ไหมคะ งานข้างนอกเราก็ทำ กลับมาเราก็เหนื่อย ขนฟืนเราต้องขน จริงๆ ใช่ไหมคะ ทุกคนน่ะก็มีอะไรหน้าที่ของตัวเอง ถ้าเขาเห็นใจเราและรักเราเนาะ โอ้ยพี่น้อง ความจำมันสิเบิด เดี๋ยวมาต่อเด้อจ้า มาต่อ เอาแค่นี้ก่อน เอาแค่นี้ก่อน ไว้พ้อกันใหม่จ้าพี่น้อง สวัสดีไว้ก่อนจ้า สวัสดีจ้า <laughs> ต่ออีกนิดนึง โอ้ย อันนี้ อุ้ย ส่วนตัวคิดว่าการช่วยเหลือสามีไม่ได้หนักหนาอะไร ช่วยกันไปค่ะ เรา อันนี้คนกดไลค์ 194 เลยพี่น้อง ป๊าดติโท เราอยู่บ้านเขา เรื่องงานบ้านอันนี้เป็นเรื่องปกติที่ไทยส่วนใหญ่ ใช่ ผู้หญิงก็ทำอันนี้แหละค่ะ การย้ายออกไปอยู่คนเดียวค่าใช้จ่ายต้องเจอคือเยอะมาก ดีไม่ดีเงินเดือนไม่เหลือค่ะ คือค่าเช่าบ้านมัน เขาก็จ่ายเยอะอยู่แล้วอะเนาะ มีคนมาสมทบ สมทับ <laughs> เป็นความคิดที่ดี มีน้ำใจ ถ้าผู้ชายได้ผู้หญิงแบบนี้ ผู้ชายที่โชคดี เพราะได้ภรรยาไม่เห็นแก่ตัว ไม่ต้องสูบเลือดสูบเนื้อสามี เออ อย่างที่บอกเนาะ เราไม่รู้ตื้นลึกหนาบางเนาะ โอเคค่ะทุกคน ไว้เจอกันใหม่ ไว้เจอกันใหม่